The Family Buddy of your life.
สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ หัวข้อวันนี้หางานที่ใช่และเติมเต็ม อย่ามัวทน หรือรอวันเกษียณนะครับ ตอนที่ผมตั้งหัวข้อนี้เนี่ย ใจก็นึกถึงคนในวัยสัก สี่สิบ ปลายๆ ห้าสิบ ต้นๆ ซึ่งก็เป็นวัยที่ผมเห็นมีการบ่นกันเยอะ ว่าเบื่ออยากจะลาออก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร จะเกษียณก็กลัวว่าจะมีรายได้ไม่พอเลี้ยงชีพโดยเฉพาะ อายุมันมีแนวโน้มจะยืนยาวนะครับ คราวนี้เวลาที่เรารู้สึกไม่ใช่เนี่ย อะไรทำให้เราไม่กล้าหรือว่ากลัว ข้อคิด แรกก็คือเราเรียนอะไรมาเราควรจะให้วุฒิใบแรกของเรากำหนดเส้นทางการงานของเราไปนานแค่ไหน ถ้าเราพบว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่นะครับ ซึ่ง กรณีนี้ก็คือ ถ้าคุณไปสมัครงานในระบบราชการหรือบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย เขาจะถือความสำคัญของเรื่องวุฒิการศึกษามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบราชการนะครับ บางทีคนทำงานได้ดีมากในตำแหน่งที่เขาไปอยู่ แต่ถ้าวุฒิเขาไม่ตรงตามที่ระบุไว้ เขาไม่มีสิทธิ์ได้รับการบรรจุ ซึ่งตรงนี้จะดีเสียอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันได้นะครับ บอกได้แต่ว่าระบบที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ กฎเกณฑ์กติกายิ่งเยอะ ความยืดหยุ่นและการตอบสนองต่อ โจทย์ที่เหมาะสมสามารถพลิกแพลงได้นั้นจะยิ่งน้อยลงนะครับ ขณะที่วุฒิการศึกษาเนี่ยสำหรับบริษัทที่เล็กลงเนี่ย จะให้ความสำคัญน้อยกว่านั้นนะครับ หรือถ้าเราทำธุรกิจของตัวเองวุฒิการศึกษาก็จะไม่ใช่ประเด็น เพียงแต่ในวัยอายุ ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆเนี่ย คนที่ไม่ได้มีใจอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจมักจะยังไม่ค่อยสุกงอมว่าจะทำอะไรดีนะครับ แต่ผมต้องเรียนว่าในบริษัทขนาดเล็ก ซึ่งผมมีโอกาสไปพูดคุยด้วย รวมจนถึงบริษัทขนาดกลาง ผมก็พบว่ามีคนที่อยู่ไม่ตรงวุฒิกันเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขามองที่ความสามารถในการทำงาน มากกว่ามองที่วุฒิการศึกษา ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่กำลังไม่ค่อยลงตัวกับงาน คุณต้องถามตัวเองว่า องค์กรที่คุณอยู่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับวุฒิการศึกษาแค่ไหน และคุณจะปล่อยให้วุฒิการศึกษา เป็นตัวกำหนด ชะตากรรมในงานของคุณไปนานสักแค่ไหนนะครับ โดยที่เรารู้ดีว่าการทำงานที่สนุกและได้ทำสิ่งที่เรารักเนี่ย มันเป็นแหล่งความสุขของชีวิต แล้วเราจะทำยังไงให้เรามีการสร้างรายได้คู่กันไปกับการสร้างคุณค่า ขึ้นมาไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำงานไปสักพักหนึ่งเราก็จะชัดมากขึ้นนะครับ อย่างน้อยเราก็จะชัดว่าเราไม่ชอบอะไรไม่ถนัดอะไร แต่เราอาจจะยังค้นไม่เจอตัวเอง มากพอที่จะบอกได้ว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็กลายเป็น เหตุสำคัญที่ทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปไหนนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อประเด็นแรกที่อยากจะแบ่งปันกันแต่ความเป็นไปได้ของอาชีพเนี่ยถ้าดูแบบนี้แล้วก็แปลว่า วุฒิใบแรกของเรา มันก็เป็นต้นทุนทางวิชาการอย่างหนึ่งแต่เราจะเดินเส้นทางไหนเนี่ย มันอยู่ที่เราเลือกที่จะออกแบบ สิ่งที่เกิดเป็นปัญหาก็คือเมื่อเราเลือกเดินเส้นใดเส้นหนึ่งไปแล้วเนี่ยบางทีเราติดล็อก อยู่ในเส้นทางนั้น แล้วเราไม่สามารถขยับต่อได้ วิธีการออกแบบเส้นทางเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งคือในระหว่างที่เราเริ่มต้นทำงาน เราต้องทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆการรู้จักกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเป็นการค้นหาจากภายในนะครับ ขณะเดียวกันเราต้องหาประสบการณ์โดยการไปเจอตัวเองในจุดต่างๆการไปเจอตัวเองในจุดต่างๆนี้เป็นการทดสอบโลกความเป็นจริงภายนอกเพื่อเราจะได้มองหาจุดลงตัวระหว่างความเป็นตัวเราซึ่งเป็นการค้นหาภายใน กับโลกของงาน ที่เป็นช่องที่เราพอจะไปเชื่อมได้ไปเสียบได้อันนั้นก็คือความเป็นจริงของโลกภายนอกนะครับเส้นทางการค้นหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบเฉียบพลันว่าปิ้งทีหนึ่งเราเจอนะครับแต่เป็นการ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง แล้วประมวลข้อมูลเกี่ยวกับโลกของงาน แล้วเราค่อยๆมองดูโอกาสที่จะเกิดขึ้นซึ่งสำหรับคนทำงานในสิบปีแรกอาจจะยังมีประสบการณ์จำกัดโดยเฉพาะถ้างานที่ทำเป็นงานด้านเดียวนะครับแต่ถ้างานที่ทำทำให้คุณมีประสบการณ์ที่หลากหลายคุณจะค้นพบความเป็นไปได้ของเส้นทางอาชีพที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่เวลามีคนมาปรึกษาผมในเรื่องของงานเนี่ย ผมก็จะดูว่าอันที่หนึ่งวุฒิที่เขาเรียนเนี่ยมันจะไปตอบโจทย์อะไรในงานหลังจากนั้นแล้วมันจะใช่สิ่งที่เป็นตัวเขาไหมนะครับ มีคนที่เข้าเรียนอยู่ในชั้นปริญญาตรี แล้วการเลือกเนี่ยเลือกโดยไม่ได้ดูว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมหรือทิศทางของการพัฒนาประเทศเนี่ยมันมีอะไรเป็นกระแสใหญ่ๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีที่ยืนนะครับเพียงแต่หนึ่งในข้อมูลที่เราเอามาใช้ได้ในการวางแผนเส้นทางการงานของเราก็คือ กระแสใหญ่ๆในระดับประเทศหรือในระดับภูมิภาคเนี่ยหรือแม้แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นทำงานในระดับกว้างกว่านั้นในระดับโลกเนี่ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วทิศทางนี้เนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับเส้นทางการงานของคุณนะครับอันนั้นคือเราจะต้องค้นหาข้อมูลภายนอกอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลบางอย่างไหลมาง่ายๆโดยที่เรา ฝึกสังเกตแล้วก็จับกระแสดีๆ เช่นข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนแปลงของระบบการธนาคาร ระบบเงินกู้นะครับข้อมูลการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกระบวนการผลิตที่จะใช้หุ่นยนต์มากขึ้น ข้อมูลในเรื่องของตัว แนวโน้มใหญ่ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นในสังคมตะวันตกด้วยแล้วก็น่าจะเป็นแนวโน้มในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับก็คือแนวโน้มที่พบว่า อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับโตเร็วมากด้วยนะครับ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า เวลาที่เราจะดูความเป็นจริงของโลกภายนอกเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องหมั่นติดตาม แล้วขณะเดียวกันเราก็เรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆเราจะเริ่มมองเห็นความไปได้เป็นไปได้นะครับถ้าคุณไม่ติดล็อกตัวเองด้วยข้อจำกัดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ พูดถึงการติดล็อกนะครับผมอยากจะพูดในประเด็นที่สองก็คือ หลายครั้งนี่ที่คนเราติดล็อกในเรื่องอาชีพการงานเนี่ยมันไม่ได้ติดล็อกเพราะเขาไม่มีข้อคิดหรือความฝันนะครับ แต่ว่าการติดล็อกนี้มักเกิดจากความกลัวภายในใจเราและการติดกับความต้องการความปลอดภัยและมั่นคงมากเกินไป ซึ่งก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะลองไปแสวงหาความเป็นไปได้ใหม่ๆร่วมไปกับความเข้าใจผิดคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการงานเขามีภาพว่าเขาจะต้องลาออกจากที่ที่หนึ่ง ไปสู่การทำงานอีกที่หนึ่งซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จไหมนะครับ กระบวนการค้นหาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางการงานนี้เนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการกระโดดชุบทีเดียวแล้วจบลงครับแต่มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและก็เป็นกระบวนการที่เราสามารถทดสอบแนวคิดของเราได้โดยที่ยังไม่ต้องเสี่ยงขนาดกระโจนข้ามจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับส่วนกระบวนการเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองแตะกันดูเท่าที่ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เราจะสร้างอะไรใหม่ๆแบบนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจวิธีคิดของคนเรา ถ้าผมจะแบ่งง่ายๆนะครับซึ่งจริงๆระบบความคิดของคนเรามีวิธีจำแนกได้หลากหลายมากแต่วันนี้ผมอยากจะชวนเข้าใจระบบความคิดคู่หนึ่งนะครับซึ่งผมมักจะพูดในเวทีต่างๆที่ผมไปมีโอกาสพูดคุยเนื่องจากพูดแล้วคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะครับ ก็คือแนวคิดที่เรียกว่าตัวหนึ่งเป็นตัวแนวคิดที่เปิดกว้างที่ทำให้เราแตกขยายแนวคิดให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้น ให้หาและเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆนะครับ แนวคิดนี้ศัพท์ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น divergence นะครับ divergence เหมือนชื่อหนังชื่อหนึ่งเลยนะครับ ขณะเดียวกันมันมีอีกระบบคิดหนึ่งก็คือการสรุปรวบยอด การ ตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องการจัดหมวดหมู่การทำให้มันลดจำกัดแคบลงอันนี้เป็น convert convergence นะครับ สองวิธีคิดนี้เนี่ยแตกต่างกัน คนที่ตัดสินใจขยับไม่ออกเนี่ย แล้วก็ติดล็อกเนี่ยมักจะเกิดจากการไม่รู้วิธีย้ายความคิดไปมาระหว่าง divergence กับ convergence ตัวหนึ่งมันเหมือนเป็นเลนส์ขยายนะครับตัวหนึ่งเป็นเลนส์ รวมแสงตัวหนึ่งเป็นเลนส์กระจายแสงเนี่ยนะครับ กระบวนการคิดหาทางเลือกใหม่ๆเนี่ยมันต้องใช้กระบวนการเปิดกว้าง ให้ชัด โดยยังไม่ต้องสรุปขณะที่กระบวนการสอบแคบเข้ามานี้เป็นกระบวนการที่ทำให้ตัวเลือกและขีดวงความเป็นไปได้ให้จำกัดลงนะครับ กระบวนการตรงนี้เนี่ยในการสร้างอะไรใหม่ๆหรือในการพัฒนาอะไรก็ตามมันต้องย้ายไปมาระหว่างสองทางอยู่เรื่อยๆเพื่อตรวจสอบความคิดตัวเองเนี่ยนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่เคยรู้สึกว่าเราติดล็อกเนี่ยขอให้เข้าใจว่า สิ่งที่บล็อกคุณมากที่สุดก็คือความกังวลและความกลัวในประเด็นที่ได้คุยกันไปแล้ว แต่ในระหว่างที่คุณกำลังศึกษาความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ยขอให้คุณวางความกลัวไว้ลงชั่วคราว แล้วศึกษามันไปให้ชัดที่สุดให้ไกลที่สุดสลับไปมาระหว่างการมองหาดูข้อมูลการดูแนวโน้ม ดูตัวอย่างการปล่อยความคิดให้ลื่นไหลนะครับกับการพยายามจะตกผลึกทำความเข้าใจ แล้วก็อันนี้คือกระบวนการมองหานะครับยังไม่ใช่กระบวนการการตัดสินใจนะครับกระบวนการการตัดสินใจเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้แยกแยะขั้นตอนทางความคิดก็เลยปนปนกันพอปนปนกันมันจะถูกความกลัวมาคลุมไว้หมดมันก็เลยยังจะคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่พูดถึงว่าติดล็อกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะเราคิดอะไรไม่ออก แต่ติดล็อกเป็นเพราะเรา ไม่กล้าที่จะคิดต่อ กลัวว่าเราจะสูญเสียอะไรบางอย่างที่มันเป็นความเป็นตัวเราจริงๆมันก็คือเส้นทางอาชีพการงานของเราที่มีอยู่เท่านั้นเองนะครับ ประเด็นถัดมาก็คือแล้วคนวัย อายุมากขึ้นเช่นคนวัยห้าสิบซึ่งเป็นเป้าหมายแรกที่ผมคิดจะคุยด้วยนี้เนี่ย อายุมากขึ้นแล้วมันกลับจะยิ่งยากมากขึ้นไหมที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ คำตอบของผมก็คือไม่จำเป็น ที่จริงผมเจอคนอายุมากขึ้นหลายคนนะครับที่เขารู้สึกว่าเขาอายุมากแล้วเขาไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้ว อันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดแต่มันก็เกิดจากความกลัวที่มีอยู่กับการไม่สามารถใช้วิธีคิดแบบ divergence เข้ามาได้นะครับ จุดเด่นของคนวัยห้าสิบ มีอะไรบ้าง คนวัยห้าสิบ โดยเฉลี่ยแล้วจะมีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากกว่าคนในวัยสามสิบ มีความสามารถในการเชื่อมโยงความคิดที่แตกต่างได้ดีกว่า มีความสามารถในการแก้ปัญหาซับซ้อนได้ดีกว่า มีภูมิปัญญามากกว่านะครับ คนในวัยห้าสิบเนี่ยอาจจะวางกุญแจไว้ตรงไหนแล้วลืมนะครับ แต่เขาสามารถแก้ปัญหาซับซ้อนได้ ดังนั้นมันก็มีจุดแข็งหลายอย่างที่ทำให้คนในวัยห้าสิบเนี่ย สามารถที่จะออกแบบเส้นทางการงานของตัวเองได้ด้วยเช่นกัน แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งแนวโน้มที่เกิดขึ้นถึงกับมีศัพท์เฉพาะเลยนะครับ ที่พูดถึงว่าในคนวัยห้าสิบเนี่ยเขาจะหางาน ในเส้นทางแบบที่สองซึ่งเขาจะทำให้ดีกว่าแบบที่หนึ่ง และแบบที่สองที่จะออกให้ดีกว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยก็เกิดจากความเข้าใจชีวิตความเข้าใจโลกในอุตสาหกรรมที่เขาเกี่ยวข้องหรือความเข้าใจความต้องการของตัวเอง จนถึงการมีประสบการณ์ที่เขาอยากจะแปลงมันให้กลายเป็นประโยชน์ต่อสังคมชุมชนหรือเป็นประโยชน์ต่อการสร้างรายได้ของเขานะครับ ในวัยห้าสิบจึงเป็นวัยที่มีความพร้อมในการเปลี่ยนแปลง มากกว่าที่คุณเข้าใจ แล้วจะว่าไปแล้ว ทุกๆวัยก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้คนเราก้าวไปถึงจุดที่เขา ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เราพบอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณมีอายุสี่สิบปลายๆห้าสิบต้นๆเนี่ย การจะไปสมัครงานในระบบปกติคงจะยากนะครับ ยกเว้นว่าคุณกำลังย้ายจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งในตำแหน่งบริหาร ส่วนตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญอาจจะพอได้นะครับ ข้อคิดข้อนี้ก็คืออย่าปล่อยให้อายุกลายเป็นข้อจำกัดในการเลือกทางเดินของคุณนะครับ นี่พูดมาสามประเด็นแล้วนะครับก็คืออย่าปล่อยให้วุฒิใบแรกของคุณ กำหนดเส้นทางการงานของคุณนะครับ มันเป็นเพียงก้าวแรกแต่คุณมีประสบการณ์สะสมขึ้นเรื่อยๆซึ่งประสบการณ์เหล่านี้จะเปิดโอกาสทางเลือกและความเป็นไปได้ให้กับคุณ ประเด็นที่สองก็คือการติดล็อกของคนเราในเรื่องการงานไม่ได้เกิดจากการที่เขาไม่รู้ถึงตัวเลือกซะทีเดียว แต่มักจะเกิดจากการที่เขามีความกังวลและความกลัวมาบล็อกเขาไว้ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการในการจัดการความคิดภายในก่อน แล้วรู้ว่ามันเป็นคนละขั้นกับการตัดสินใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้พูดไปต่อเนี่ย เราก็จะสามารถปลดล็อกภายในใจเราได้ง่ายขึ้น แล้วประการที่สามที่ผมได้พูดวันนี้ก็คืออายุไม่ใช่ข้อจำกัดของการที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงาน ตรงกันข้ามนะครับอายุที่เพิ่มมากขึ้น เรามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น และเรารู้จักตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณไม่หยุดทำการบ้านรู้จักตัวเองเนี่ยนะครับ คุณก็จะสามารถออกแบบเส้นทางการงานให้ดีขึ้นได้ครับผมจะพูดอีกสามประเด็นสั้นๆนะครับอย่างแรกก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญของคนเราที่ทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะย้ายงานหรือเราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยคืออะไร หนึ่งก็คือหมดไฟในการทำงาน แล้วทำให้เราคิดว่าเราอยู่ต่อไม่ได้ สักครู่นี้หลายคนพูดมาในโทนนี้เลยนะครับสองถูกให้ออกเพราะอุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่ทำมันกำลังฝ่อตัวและปิดลง ซึ่งปัจจุบันมีธุรกิจหลายอย่างที่อยู่ในช่วงขาลงนะครับถ้าคุณอยู่ในช่วงธุรกิจขาลง คุณจะรอให้เขาปิดงานแล้วก็เชิญคุณออกด้วยเงินก้อนหนึ่งก็ได้หรือคุณจะเริ่มมองหาและกระโดดออกไปก่อนก็ได้อันนี้คุณต้องวางแผนให้ดีนะครับ สามก็คือเกิดความสูญเสียบางอย่างในชีวิตเช่นคุณเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงทำให้คุณต้องเปลี่ยนงาน เมื่อไม่นานมานี้ผมเพิ่งได้รับข้อมูลจากคนที่รู้จัก ว่าน้องสาวของเขาเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง แล้วรักษาหายแล้ว แต่ก็พบว่า เขาไม่สามารถและไม่ควรที่จะกลับไปทำงานแบบเดิมซึ่งทำงานมาตลอด น่าจะสิบกว่าปีเป็นอย่างน้อยนะครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสองอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับคือมีปัญหาสุขภาพแล้วทำให้ต้องเปลี่ยนงานแต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะไปทำอะไร อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแบบฉับพลันมาก หรือบางกรณีคนรักตายจาก ก็ทำให้สถานการณ์ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือสิ่งที่ทำให้เราเกิดการต้องการการเปลี่ยนแปลงก็คือมันมีเสียงเรียกร้องจากภายในครับ เช่นคุณมีความฝันบางอย่างซึ่งคุณเคยอยากทำ แต่คุณยังไม่เริ่มต้นทำสักทีหนึ่งคุณมีความต้องการที่จะใช้ศักยภาพให้มากขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ยังใช้ศักยภาพไม่เต็มที่ หรือคุณคิดว่าคุณน่าจะสามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงนะครับ ประเด็นถัดมาที่อยากจะคุยก็คือแล้วเราจะใช้การตัดสินใจอย่างไงนะครับคนส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้ว่าตัวเองมีกระบวนการตัดสินใจด้วยวิธีอะไรนะครับจริงๆแล้วเราควรจะเข้าใจว่า แต่ละวันเนี่ยเราตัดสินใจในทุกๆเรื่องตลอดเวลา การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางงานก็เป็นหนึ่งในการตัดสินใจ เหมือนกันกับการตัดสินใจแต่งงานซื้อบ้านซื้อรถสั่งอาหาร ทุกอย่างเป็นเรื่องของการตัดสินใจ และแต่ละคนจะมีสไตล์ในการตัดสินใจเป็นของตัวเองนะครับถ้าคุณค้นหาว่าเวลาคุณเลือกร้านอาหารคุณเลือกยังไงคุณใช้ความรู้สึกหรือคุณใช้กระบวนการอะไรบ้างเนี่ยนะครับแล้วคุณฝึกพัฒนาความสามารถในการตัดสินใจไปเรื่อยๆนะครับคุณก็จะตัดสินใจเรื่องยากๆและใหญ่ๆได้ดีขึ้นนะครับความรู้สึกบางอย่างในใจเราเนี่ยเป็นการประมวลข้อมูลรวม ที่ นักวิชาการเชื่อว่ามันเป็นกระบวนการของจิตใต้สำนึกเข้ามาผสมกันกับความคิดเชิงเหตุผลนะครับการตัดสินใจครั้งสำคัญเรื่องใหญ่ๆเนี่ย แม้ว่าเราอยากจะใช้เหตุผลให้มากที่สุดนะครับ แต่การตัดสินใจครั้งสำคัญเรื่องใหญ่ๆมักจะใช้เหตุผลอย่างเดียวได้ไม่พอมันต้องอาศัยกระบวนการภายในใจความรู้สึกบางอย่างและเปิดโอกาสให้กระบวนการของจิตใต้สำนึกได้มีบทบาทเข้ามาด้วยนะครับส่วนจะทำยังไงผมคิดว่าถ้าใช้คำรวมๆนะครับ คุณลองใช้การตัดสินใจด้วยความคิดตามตรรกะด้วยเหตุผลเต็มที่ และคุณลองปล่อยใจให้เป็นอิสระและใช้ความรู้สึกลึกๆบางอย่างลองบอกเส้นทางของคุณดูใช้จินตนาการใช้ความรู้สึกมันเป็นสองโหมดของระบบคิดที่ถ้าคุณใช้เป็นทั้งสองอย่างคุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ ประการสุดท้ายครับก็คือ เวลาที่เราจะเลือกงานแบบใหม่เนี่ยเราจะคิดจากอะไรนะครับ ผมจะลองแจงประเด็นเพื่อที่จะช่วยคุณในการมองนะครับหนึ่งคืองานที่คุณอยากจะไปหรือลักษณะงานเส้นทางอาชีพของคุณลักษณะเนื้องานเป็นแบบไหนนี่คุณต้องแยกให้ออกเพราะคุณชอบงานที่เกี่ยวข้องกับคนหรืองานที่ได้ใช้เครื่องมือ หรืองานที่ไปยุ่งกับข้อมูล สองก็คือสถานที่เนี่ยคุณอยากอยู่ในที่ทำงานแบบไหนนะครับต้องอยู่ในห้องออฟฟิศต้องไปลงกลางแจ้งบ่อยแค่ไหนนะครับสถานที่เป็นยังไง สามคือคุณอยากจะแวดล้อมไปด้วยผู้คนต้องติดต่อกับผู้คนประเภทไหนนะครับบางคนไม่ชอบโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการ คิดถึงผลกำไรเต็มรูปแบบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบระบบราชการเพราะไม่ชอบวิธีคิดแบบราชการ ตรงนี้คุณต้องเข้าใจว่า มันมีความชอบบางอย่างแล้วบางทีเราเข้าอยู่กับสิ่งแวดล้อมบางอย่างกับผู้คนบางประเภทแล้วเรา เราไม่เป็น เราไม่ไม่เป็นตัวของตัวเองเต็มที่แล้วเราต้องเรียนรู้ว่าเราอยากจะอยู่กับคนแบบไหนนะครับองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่กิจวัตรประจำวันของงานคุณมันมีหน้าตาอย่างไรนะครับ เชื่อมไปกับไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการมีความยืดหยุ่นในเวลาแค่ไหนและคุณต้องการรายได้และผลตอบแทนสักแค่ไหนนะครับรายได้นั้นเป็นก้อนหรือเป็นเงินเดือนที่แน่นอนหรือเป็นงานเป็นชิ้นๆหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ปัจจัยพวกนี้ล้วนแล้วแต่เอามาประกอบในการเลือกได้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วถ้าคุณเข้าใจเนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณรู้ได้ สิ่งสำคัญก็คืออย่างนี้ครับงานที่ลงตัวประกอบไปด้วยปัจจัยง่ายๆอยู่สามตัวนะครับหนึ่งก็คือ คนทั่วไปคิดว่ามันต้องมีรายได้ที่เพียงพอซึ่งอันนี้ใช่นะครับสองก็คือคุณทำมันด้วยใจรักและอยากทำและมีความสุขสนุกกับการทำอันนี้ถ้าทำได้จะดีมากใช่ไหมครับ สามนะครับก็คือสิ่งที่คุณทำคุณเห็นคุณค่าและมันตอบจุดหมายสำคัญของชีวิตคุณ ถ้าคุณสามารถเชื่อมสามอย่างนี้ได้กับงานที่คุณเลือกมันจะเป็นความลงตัวที่เติมเต็มและมีพลังมากและผมเชื่อว่าคุณจะมีความสุขและคนไหนที่รู้สึกเบื่อเบื่อเศร้าเศร้าเซ็งเซ็งนะครับถ้าคุณได้อยู่ในจุดที่ลงตัวพอดีเป๊ะแบบนี้ พลังของคุณ จะกลับคืนมาจะมีมากกว่าที่คุณเคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยคุณต้องตระหนักนะครับว่า ทางเลือกทุกอย่างในชีวิตเรามันจะมีข้อดีข้อเสียปนกันเสมอ ความยากในการตัดสินใจของคน ก็คือเรามักอยากจะได้ดีๆเราไม่อยากจะได้อะไรที่ไม่ดีแต่ในความเป็นจริงก็คือทุกทางเลือกคุณจะได้อะไรบางอย่างที่คุณชอบ และคุณจะต้องอยู่กับอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบ ถ้าคุณเข้าใจสองปัจจัยนี้ได้ คุณจะหาความลงตัวของมันได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับ